ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษแถลงจับกุมเครือข่ายเต้ละออกสนองนโยบายรองนายกรัฐมนตรี 3 เดือนต้องเร่งกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่บริเวณภายในอาคารอเนกประสงค์ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร สาธารณสุข สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ร่วมพิธีปล่อยแถวปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ปลัดจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด ผู้แทนกอรมนทหารเข้าร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า เพื่อสนองนโยบายนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในห้วง 3 เดือนต้องเร่งกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ปราบปรามนักค้ายาเสพติดรายใหญ่รายย่อยอย่างจริงจังและเข้มข้นทันที มุ่งเน้นการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกระดับพื้นที่กำหนดพื้นที่เป้าหมายเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไข และใช้แนวทางที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาแต่ละพื้นที่ ลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด คืนความปลอดภัยและความสงบสุขให้กับประชาชน รวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมนำประมวลกฎหมายยาเสพติดมาบังคับอย่างเข้มข้นในทุกมิติ จากมาตรการเข้มในการสนองนโยบายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภายใน 3 เดือนผู้ว่าและผู้การต้องเข้มงวดกวาดล้างยาเสพติดทันที ชุดปฏิบัติการ 238 พิทักษ์นครลำดวนได้โชว์ผลงานโดยช่วงเย็นที่ผ่านมา 18 กรกฎาคม สามารถติดตามจับกลุ่มเครือข่ายเต้ละออได้ที่บ้านละออหมู่ที่ 6 ตำบลละอออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษโดยชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดและฝ่ายปกครองได้เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวจนสามารถเข้าจับกลุ่มเมียเต้ละออพร้อมยาบ้าจำนวน 30,000 เมตรได้ที่บ้านส่วนเต้ละออนั้นลอดพ้นการจับกลุ่มไปได้เบื้องต้นจากการสอบสวนขยายผลเมียเต้ละออพบว่าเครือข่ายมีทั้งหมด 3 คนเริ่มแรกได้นำที่ดินไปจำนำเพื่อเอาเงินมาลงทุนขายยาบ้าซึ่งคาดว่าเครือข่ายนี้จะถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมดในอีกไม่ช้าเพราะมีเบาะแสแล้วขณะที่บ้านและที่ดินเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดไว้ตรวจสอบซึ่งมีมูลค่าถึง 2 ล้านบาทค่ะ ด้านสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนรวมทานน้ำใจมอบสิ่งของทหารชายแดนศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลา 10:30 น.ค่ะ ณ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 224 ตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษจ่าเอกสมควรสิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์พร้อมด้วยนางนุชรีสิงห์คำ นายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์และนางมนวิภาโบจรัตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ได้รับมอบหมายจากนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนโดยมีสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสอรด.จังหวัดขอนแก่นจังหวัดเลยและจังหวัดนครราชสีมาอำนาจเจริญเครือข่ายสภาวัฒนธรรมตะวันออกเฉียงเหนือและเครือข่ายสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่เดินทางมามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่เจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในโอกาสนี้ดร.สมยงแก้วสุพรรณประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวถึงการเดินทางครั้งนี้ว่า เป็นตัวแทนชาวจังหวัดขอนแก่นและเครือข่ายสภาวัฒนธรรมตะวันออกเฉียงเหนือและเครือข่ายสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นจากทั้งคณะพระสงฆ์และประชาชนเพื่อมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนที่มีสภาพการทำงานที่ยากลำบากโดยเฉพาะท่ามกลางป่าเขาและพื้นที่ที่ไม่มีความสะดวกสบายซึ่งการมอบสิ่งของครั้งนี้ถือเป็นการส่งต่อความห่วงใยจากแนวหลังถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ต้องเสียสละเพื่อประเทศชาติ ขณะเดียวกันนางวิรัชดาอินทรแพทย์นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสอรด.จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าการส่งมอบสิ่งของในครั้งนี้เป็นการแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจแก่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่ทำงานในแนวหน้าซึ่งเป็นผู้ดูแลความมั่นคงของประเทศ ขณะที่ประชาชนในแนวหลังจะมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างราบรื่นโดยการส่งมอบสิ่งของจำเป็นนี้ถือเป็นการแสดงความร่วมมือในการทำหน้าที่ของทุกฝ่ายอย่างเต็มที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนและเจ้าหน้าที่รวมถึงเป็นการสนับสนุนการทำงานที่สำคัญในการปกป้องชายแดนของชาติค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานเทศกาลดนตรีสร้างสรรค์ศรีสะเกษ Creative Sound 2025 ครั้งที่ 3 ผนึกพลังศิลปินสถานศึกษาส่งเสริมเมืองดนตรีค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ณ เวทีวัฒนธรรมถนนคนเดินศรีสะเกษมารีหนองแคน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลดนตรีสร้างสรรค์จังหวัดศรีสะเกษภายใต้ชื่องานศรีสะเกษเมืองสร้างสรรค์มหัศจรรย์เสียงดนตรีศรีสะเกษ Creative Sound 2025 ซึ่งจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 3 โดยมีเป้าหมายในการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนจังหวัดศรีสะเกษสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโก พร้อมเปิดโอกาสให้ศิลปินท้องถิ่นและวงดนตรีจากสถานศึกษาได้พัฒนาผลงานพร้อมทั้งส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างดนตรีพื้นบ้านและดนตรีร่วมสมัยรวมทั้งส่งเสริมการร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนศิลปินและสถานศึกษาในการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นเมืองที่มีศักยภาพทางด้านดนตรี นายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า เทศกาลดนตรีสร้างสรรค์ครั้งนี้เป็นการแสดงดนตรีจากเครือข่ายสถานศึกษาท้องถิ่น และได้มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับดนตรีเมืองศรีสะเกษที่ประกอบด้วย การแสดงดนตรีจากสี่เผ่าไทยศรีสะเกษรวมทั้งการสาธิตอาหารพื้นถิ่นอีกด้วย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นที่กำลังจะสูญหายไป และสร้างความยั่งยืนให้กับวัฒนธรรมท้องถิ่น งานนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเช่น สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมอำเภอ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษและเทศบาลเมืองศรีสะเกษโดยงบประมาณสำหรับการดำเนินการได้รับการสนับสนุนจากกองการต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีการออกบูธสาธิตและจำหน่ายอาหารและขนมพื้นถิ่นเช่น แกงเปลือกทุเรียนภูเขาไฟ สะเอะปลามูล โคเมียน ยำส้มโอ ซุปยอดมะม่วง ขนมเซาอัง ขนมข้าวปาดข้าวโพด และขนมเทียนแก้ว ซึ่งเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านที่น่าสนใจ ในการนี้สภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์นำโดยนางมนวิภาโบจราชประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษณ์พร้อมด้วยโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์นำทัพนักดนตรีและนักร้อง วงสตริงคอมโบ ADR Band และเหล่านางรำฟ้อนรำสวยงาม เข้าร่วมแสดง ต่อด้วยวงโปงลางพกาลำดวนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและการแสดงจาก SSKRU Band ลูกทุ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงาน โดยผ่านการร้องเล่นเต้นรำและฟ้อนรำที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความสนุกสนานทำให้ทุกคนได้รู้จักเมืองศรีสะเกษในแง่มุมใหม่ๆผ่านเสียงดนตรีและวัฒนธรรมท้องถิ่น งานนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับศรีสะเกษให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและศิลปะค่ะ ด้านขนส่งจังหวัดศรีสะเกษจัดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยกอไก่บอใบไม้ การเงินมั่งมีบารมีเพิ่มพูน คาดมีรายได้ 10 ล้านบาทค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่โรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์ อำเภอเมืองศรีสะเกษสำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยหมวดกอไก่บอใบไม้ การเงินมั่งมีบารมีเพิ่มพูน โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย มีหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนผู้สนใจและชื่นชอบป้ายทะเบียนพิเศษ เข้าร่วมประมูลแบบเคาะเสนอราคา และผ่านระบบออนไลน์เป็นจำนวนมาก ซึ่งป้ายทะเบียนเลขสวยหมวดอักษรกอไก่บอใบไม้ดังกล่าวได้ผ่านการปลุกเสกและอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นสิริมงคลเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยโดยพระครูโกศลศิกกิจหรือหลวงพ่อพุธวายาโมเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนาประธานมูลนิธิหลวงปู่สวงเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุทธ์นั่งอธิษฐานจิตปลูกเสกด้านหน้าโลงสรีระสังขารของหลวงปู่สวงอดีตพระเกจิชื่อดังแห่งอีสานใต้ บรรยากาศการประมูลเป็นไปอย่างคึกคักมีผู้สนใจและชื่นชอบป้ายทะเบียนพิเศษโดยเฉพาะผู้ประกอบการต่างเข้ามาร่วมประมูลแบบเคาะเสนอราคาเป็นจำนวนมากขณะที่การประมูลผ่านระบบออนไลน์ก็คึกคักเช่นกันรายได้จากการประมูลดังกล่าวจะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนายสมพงษ์เทียนชัยเกิดศิลป์ขนส่งจังหวัดกล่าวว่าคาดว่าครั้งนี้น่าจะมีรายได้ประมาณ10ล้านบาทซึ่งเลขป้ายทะเบียนที่คาดว่าจะมีราคาสูงและต่างหมายปองเป็นเจ้าของคือ 9999 อาจถึง 1 ล้านบาทเบื้องต้นได้ประเดิมด้วยเลข 8899 ต่างสนใจแข่งขันสู้ราคากันแบบไม่มีถอยทั้งประมูลแบบเสนอราคาและผ่านระบบออนไลน์สุดท้ายผู้ประมูลราคาสูงสุดที่ 70,000 บาทขณะที่ในภาคอีสานป้ายทะเบียนเลข 8899 นั้นผู้ประมูลราคาสูงสุดอยู่ที่ 42,000 บาทค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษระเบิดศึกฟุตบอลเยาวชนศรีสะเกษแชมเปี้ยนชิพ 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ชิงชัย 12 ทีมใหญ่ เริ่มฟาดแข้ง 2 สิงหาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ที่สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในงานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรายการศรีสะเกษแชมเปี้ยนชิพ 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี โดยมีดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษนายชนินทร์คุ้มใหญ่โต ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษและผู้ช่วยศาสตราจารย์พันอากาศโทพิทยาสันตวงศ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษร่วมแถลงข่าวอย่างพร้อมเพรียง การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 สิงหาคมถึง 10 กันยายน 2568 โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 12 ทีมได้แก่ โรงเรียนกันทรารม X Japan โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษซิตี้ โรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยา ราศีสไลยูไนเต็ด โรงเรียนขุขัน โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยา โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ขุนหารยูไนเต็ด โรงเรียนศรีรัตนวิทยา โรงเรียนปลางกู และโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม รูปแบบการแข่งขันจะเป็นระบบพบกันหมด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชนทุกทีมได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านกีฬา สร้างแรงบันดาลใจในการก้าวสู่เส้นทางนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ นอกจากจุดมุ่งหมายในการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนแล้ว การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชน รวมถึงสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชน สถานศึกษาและองค์กรกีฬาในจังหวัดศรีสะเกษให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ดร.ศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การแข่งขันรายการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้เยาวชน ได้แสดงศักยภาพด้านกีฬา แต่ยังเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงของวงการฟุตบอลจังหวัดศรีสะเกษอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนชาวศรีสะเกษร่วมชม ร่วมเชียร์ และให้กำลังใจนักกีฬาเยาวชนในทุกแมตช์การแข่งขัน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนักกีฬารุ่นใหม่ของจังหวัด สู่ความเป็นเลิศในอนาคตค่ะ ปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านซัมโพเครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนกรกฎาคม ตามโครงการตำบลซัมตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่านายทิวารุ้งแก้ว ผู้ประสานงานโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษได้นำพุทธศาสนิกชน บ้านซำบ้านโพ และหมู่บ้านใกล้เคียงที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนบ้านซัมโพ พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนผู้ปกครอง ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนกรกฎาคม ตามโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีนายอุดมโพชัยครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นางกนกอ่อนเบียดนอกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสวง นายพิทักษ์พันจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดงง นายวรัญยูจันละออผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซำนายพรชัยสุธาบุญรองประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมในพิธี นางรุ่งรัตน์สวัสดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสัมโพได้กล่าวว่า สำหรับข้าวสารอาหารแห้งจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันคือถวายพระคุณเจ้านำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและตกเกณฑ์จปท.สมทบโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนและศูนย์เด็กเล็กสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงคือปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบทอดพระพุทธศาสนาและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างความเอื้ออาทรปลองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติด้านนายศรีทองปัญญาคมประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนซัมโพกล่าวว่า ข้อต่างในข้อเหมือนของตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงลักษณะเด่นมีดังนี้ พุทธศาสนิกชนทุกคนที่นับถือพระพุทธศาสนาจะต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งลดละเลิกอบายมุขทุกวันพระทำบุญอิ่มสามอิ่มพระคุณเจ้าอิ่มตนเองและอิ่มเพื่อนอีกหนึ่งคน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ดมได้พูดได้มั่นคงแข็งแรงกล้วยหนึ่งหน่อไผ่หนึ่งกอมะละกอหนึ่งต้นในโอกาสเดียวกันนี้โรงเรียนยังได้รับความเมตตาจากพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงได้บริจาคเบาะรองนั่งสมาธิ120ผืนมูลค่า 12,000 บาทและพระอธิการสุพิษสุภัทโท ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนการศึกษาและเพื่อพัฒนาโรงเรียนจำนวน 50,000 บาทต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณเจ้าไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือ มันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอแถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย